สวัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
กระซิบบอกเล่านำเสนอรถกระบะมือสองให้ท่านได้รับชมกันนะคะ คันนี้นะคะ ราคาก็จะสูงหน่อยนะคะทุกท่าน เนื่องจากจัดไฟแนนซ์ได้นั่นเองนะคะ ราคาจึงสูงถ้าหากต้องการรถราคาเบาๆนะคะ แนะนำให้ซื้อเงินสดค่ะทุกท่าน รถกระบะคันนี้นะคะ ราคา 1 ขออภัยค่ะ 210,000 บาทค่ะ รถ TOYOTA VIGO 4 ประตูนะคะ รถปี 07 เครื่อง 2,500 ซีซี เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกเป็นไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้าได้นะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ มีจอ Android นะคะ เลขไมล์ 191,000 โลค่ะ ภายในห้องโดยสารกว้างๆ สภาพสวยสะอาด จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ เกษตรกรก็สามารถออกรถได้นะคะ ลูกค้าต่างจังหวัดมีบริการทำสัญญาถึงบ้านค่ะ สนใจคันนี้นะคะ ติดต่อเพื่อสอบถามเงื่อนไขของไฟแนนซ์เพิ่มเติมนะคะ ท่านติดต่อได้ตามเบอร์เซลล์ใต้คลิปเลยนะคะ และมี ID Line ของเซลล์ด้วยนะคะ ซึ่งข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมดนี้แอดมินจะใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายเพิ่มเติมค่ะ เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจนะคะ ในตอนนี้ต้องขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ